นั่งคือนั่งกันเฉยๆตรงไอติมมาซื้อมั่ง
เอา
นะเร็วๆอุดหนุน
เอาขนมปังอันนึงครับ
เอาปูเร็ว
พ่อค้าไอติม
ปูอย่าเพิ่งไปเพิ่งยังไม่ถึงหนึ่งนาที
มาแล้วพ่อค้าไอติมมาแล้ว
ปังขนมปัง
อ่า
ดับเลย
ปูเปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอ
เป็นอาชีพแล้ว
ไม่เอาสายฟาดแล้วใช่ไหม
ไม่เอาแล้วขายติมดีกว่า
อ๋อ
เอาขนมปังขนมปัง
ไอติ มไอติมจ้าไอติม
สายหวานมาแล้ว สายหวาน
เอาเร็วๆขนมปังมาทำหน่อยดิ
ตามขนมปังหน่อยปูปูรีบสั่งขนมปัง
สายหวาน
ขนมปัง
เนี่ยเอ็มเอ็มสั่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจกทุกคนเลยเนี่ยคนละชั้น
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็ว
พี่เอ็มบอกว่า
เอ่อ
ปู่มาขายไอติมทั้งที
แล้ว ถามปู่ไหมว่าปู่เคยขายหรือยัง เราจะได้กินไหม
ปูไปดูคนไม่ใครจะเอาอะไร
อ้าว ปู่ปู่เช็ดมือเรียบร้อยแล้ว
เราเราเราพวกเจ้าผู้บังคอยเอา
ขนมปังค่ะ
อ่า มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ไอติมปู่มุนี
ปู่
นะครับ
ปู่ไม่ต้องทำปู่เก็บเงินอย่างเดียว
ล้อหล่อ
นี่เอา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 แอบนะครับ
นั่น
ดูดูดูสามหนุ่มสามมุมล้อหล่อ
รถอ่ะ
เอ็มคนขายไอติมน่ารัก
โอ้ยนี่หล่อสุดหล่อสุดคนนี้หล่อสุดครับแตะไม่ได้เลย
ครับ หัวหน้าวง หัวหน้าวงครับพี่ หัวหน้าวง
ลูกพี่
ไอติมนะฮะไอติม
ลูกพี่ ลูกพี่
ลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่
ไอ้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 
ปูปูเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้
อ้าว
อ๋อ
ภาษาอะไรอีกแล้ว
อันนี้อันนี้คือลิตรไอติม
เอาไหมเอาไหมเออเมื่อกี้ยังไม่ซัดเลยเอามาอีกรอบ เอเอเอ็นเอ อ่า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 
โอ้
ครับ
เอาสรุปจะเอาอย่าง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 
มันเหมือนมากเลยนี่หน้า
ถ้ากินไอติมแล้วเป็นแบบนี้เนี่ย
ผมว่าน่าจะขายยากกว่าเดิมนะ
เออ
นี่คนแรกอันนี้อันเท่าไหร่
เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาบอกว่าขอขนมปัง ก็เลยต้องเอาแค่ขนมปัง
ขนมปังก็ให้แค่ขนมปังครับ
<laughs> ไอติมไม่ต้อง โอ้โห
มีอันนี้นะ
ว้าวนี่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 ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์อันนี้ชุดลุยน้ำของลุงพันธุ์นะครับ
นี่นี่เราต้องโฟกัสตรงนี้
น่าน่าจะพอยี่สิบคนอ่ะ
ไหนขนมปัง
อันนี้เป็นชุดชุดลุยน้ำของลุงพันธุ์
ต้องคู่นี้อะ
นี่ ลุงพันธุ์อันนี้ชุดลุยน้ำวันที่ยี่สิบเอ็ด
ไม่ได้เลย เปลี่ยนอยู่ไอ้รู้ไม่ได้
<laughs>
อ้าวละ
โอ้ ร้านไอติมปู่นี่ขายดีมากเลยอ่ะ ดูดู
เขาบอกว่าเขาไม่กล้าบอก
อันนี้อันนี้อันที่สอง
แต่เขากล้าบอกอ้าย
เย้
พี่ชายบ้านนอกเอาขนมปังเหมือนกันใช่ไหม
เอาขนมปังแล้วมาใส่ไอติมด้วยนะ
ใช่
ไม่เอาขนมปังซื่อๆนะครับ
โอ้ขายดีมากเลย ถือว่าเป็นร้านที่ได้รับแรงสนับสนุนดีมากเลยครับร้านนี้ ดูลุมกันใหญ่เลยลุมกันใหญ่เลย
น้องก็บอกเอาเบอร์ห้องเลยไม่ต้องเบอร์โทรไม่ต้องเอาเบอร์ห้องไปเลย
เอฟเอฟพี่จิมมี่
อย่าไปแซวเพื่อนหลายมือเพื่อนสั่นแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยอยากกินด้วยอ่ะ
อ่ะพ่อฟื้นเอาอะไร
อยากกินด้วยอ่ะ จัดไหมพี่
เฮ้ยนี่นะนี่นี่แกจะเฝ้าอีกนานไหมเนี่ย
ต้องให้ได้ครบยี่สิบ
โอ้เดี๋ยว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 มีการหึงเกิดขึ้นนะนี่
เพิ่นสัมภาษณ์เจ้าก็ยับไปตัว
เดี๋ยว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 
โอ้ <laughs> มีบริการด้วย โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้
ปูนั่นไงไงเดี๋ยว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 
อันนี้ดารามาขายไอติมแน่เลยผมว่า
เดี๋ยวเราค่อยเอาละเอียดเอาเลย
เอาเอาปอนเอาแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเมียเขาเห็นนะเว้ย ไม่เป็นไรค่ะผัวหนูอย่าเห็นก็พอ
<laughs> น้องปอนที่ได้กลับบ้านบ่เนาะบัดนี้
โอ้ยพรุ่งนี้มาต่อหนูนอนนี่เลย
โอ้
ทำไมได้ก่อนคนอื่นล่ะครับ
อ้าวไม่ได้เราเป็น
<laughs>
ไม่ได้ผู้จัดการ
เอาใครจะมาซ้ำอีกคะใครจะมาซ้ำอีกแล้ว
ชื่อชื่อชื่ออะไรครับ ยอดชาย
ยอดชาย้
โอ จ้วงใหญ่เลยพี่เขาจ้วงใหญ่เลย
พี่ยอดมีแฟนหรือยังคะ
น้องปอน
ไม่เอา
น้องปอนพอใจหรือยังคะ ไม่อยากมีอีก
โอ้ยังยังยังไม่พอใจ
ไม่พอนะคะ ยังไม่พอ
<laughs>
มีแฟนแล้วอยากได้กินเพิ่มไหม
อ่า
เอาแล้วติดคำถามนะคะ
ขออนุญาตครับ
บรรยากาศชื่นมื่นมากเลยนะครับ ก็อากาศร้อนๆนะครับ ผมก็มาทานไอติมกันก็เป็น moment ที่สนุกสนานนะครับผมเหล่าพี่ๆยูทูบเบอร์เนาะนี่ ก็สนุกสนานกันนะครับ ผมเป็นสีสันกับการมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ผมมาให้กำลังใจลุงพลป้าแต๋นนะครับ ผมก็ถือว่ากำลังใจเนี่ยมาเต็มๆนะครับ ผมไม่มีใครเครียดเลยนะครับ ผมสนุกสนานเฮฮากันนะครับ
ใครจ่ายตังค์ใคร
เราจะได้กินไหมเนี่ย ไอติมเนี่ย
ผมไม่ดีบอกว่า
แมน
คนไหน
คุณเดือนบอกว่าไม่ลองทานแล้ว
ไอ้ปอนไอ้ปอนมันอยากกินคนขาย
กินนะคะ มันกินคนขาย ซูมคนขาย
อ่าดู
ไหนเราหล่อ
อย่าง
บรรยากาศนะครับการซื้อไอติมนะครับ
แค่ไหนดูก่อนดูก่อนนี่นี่นี่
ดูการแต่งตัวก็พอ
ของพี่ๆยูทูบเบอร์
ครับผม
อันนี้ต้องให้วีออสมาเลย
นะครับพี่เขาก็ตักมันมือนะครับ
อะไรนะอะไร
ช่วงใหญ่เลย
ต้องให้วีออสมาชอบแน่
นี่ถ้าพี่เขาไม่เป็นนักกล้ามมาก่อนนี่ ไม่เป็นนักยกน้ำหนักมาก่อนนี่คือ
มีล้า
ธาตุธาตุไฟธาตุไฟเข้าแทรกได้เนาะอาจจะมีธาตุไฟเข้าแทรกได้
มีสั่งไม่ทัน
ๆถอยถอยหน่อยนะครับตรงนี้ครับ
แปดแล้วนะคะ
พี่เพนนะครับลุงป้าชาแนลสวัสดีจ้า
เขาบอกว่าเออคนไหนจ่ายตังค์ใช้ได้
ครับทำได้แค่ยอมรับแล้วครับ <laughs> ทำอะไรไม่ได้
น้องจ๋าชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชาย
โอ้ครับ โกโกโกไลท์ยินดีใหญ่เลย
ไปค่ะพี่อันนี้รีบขาย อันนี้นะพอนะ
ทำไมทำไมพี่เขาให้เซ็นเยอะจังเนี่ย
เอาขายไอติมอ๋อน้องปังปอนเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าน้องปังปอนอยากขายไอติม
ไอเจมไอเจม ไอติมที่อร่อยนี่รู้ไหมว่าใส่อะไร
ใส่แก้ว
ใส่ใจ
ใส่ใจจากข้างในของคนขายครับ
โอ้ผมเชื่อครับ ผมเชื่อว่าใส่ใจโอ้โหไม่
ฝาเอาแบบไหน ถ้วย
น้อย
ถ้วยแบบนี้เหรอ
กินก่อนเปล่า
เดี๋ยวนะ
คอนเทนต์นะเว้ย
อันสิบเอ็ดอันนี้สิบบาท
ทำเพื่อคอนเทนต์ธุรกิจธุรกิจ
เป็นอ่า เป็นขวัญใจของสาวๆไปชั่วขณะหนึ่งนะครับ
ครับ
สาวๆเรามี
ตอนนี้นะพ่อค้านี่ใส่ถั่วสอง
เขาปีกระเป๋าขึ้นมา
แค่ขายที่นี่ก็หมดถังแล้วมั้งเนี่ยผมว่าเนี่ย
รีอานี่ครับหน้าเดิมๆหล่อแบบเดิมๆ
ดีครับบรรยากาศไอติม
อ่าสาวๆก็เลย เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยหนึ่งมาเจอแบบอ่า
ตอนนี้เอ่อพ่อค้าลืมไปแล้วว่ากูตักกี่แก้ววันนี้
สาวๆ
พ่อค้าจำได้ไหมครับ ขายไปกี่กี่แก้วแล้วเนี่ย อ๋อ นับอยู่
นับแก้วเหลือนับแก้วเหลือ
นับอยู่ นับอยู่ นับอยู่
อ่ะ
งั้นเราก็คุยกับพ่อค้าเยอะๆ
อ่ะ
ครับผม
เอาอะไรคะ
เอาขนมปังครับ
ขนมปังขนมปังสองอัน
ครับผม
ขนมปังสองอันค่ะ
เราก็ต้องคุยกับพ่อค้าเยอะๆ จะได้สับสนนะครับ
เดี๋ยวนะ อันนี้สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามแล้วค่ะ สิบสาม สิบสามแล้วนะคะ อืม
ผมเอาอันแหลมๆนี้นะ
พ่อค้าขายดีมาก พ่อค้าขายดีมาก ขอบคุณครับ นี่ ขอบคุณพี่เอ็มนะครับผมใจดีมากๆนะครับผม
นี่เนี่ยป่าเหนือเป็นไงครับรู้สึกว่า
พี่เอ็มใจดีมากๆนะครับ
คุณต้องไปหัดขายไอติมได้แล้ว
เมื่อไหร่รักเมื่อนั้นนะครับรองเท้าคู่นี้
นี่ได้ชิมแล้ว ขอบคุณพี่เอ็มเดอร์นะครับผมที่วันนี้ใจดีมากๆนะครับผมเลี้ยงในส่วนของไอติมกับพี่ๆยูทูบเบอร์นะฮะที่มาศาลมุกดาหารวันนี้ทุกท่านเลยนะครับผม ขอบคุณพี่เอ็มอีกครั้งนะครับผมใจดีมากๆเลยนะครับผมตอนไปช่วยน้ำท่วมก็ไปทุกครั้งไปทุกเอ่อสถานการณ์นะครับผมขึ้นเรือแจกของแบกของนะครับผม ไปด้วยกันตลอดนะครับผม